เล่นน้ำฟีลทะเลบ้านนา
ไปตะลุย มีสไลเดอร์ด้วยนะคะ
แตงไทย
แตงไทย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 หันมานี่หน่อย น่ารักจังน่ารักจัง หนูดูน้องด้วยนะลูก พี่ต่อเดินลงไปให้แม่ดูดิแม่จะดูว่าน้ำลึกขนาดไหน ไปเดินลงไป
เมื่อวานนะจะให้ลอยน้ำแบบจมเลยอะ
อย่า น่ารักจังพ่อโยนลูกบอลมา
จะมาค่ะพี่ตาลูกบอล แม่ลูกบอล
ไป ไป ลูกบอลซื้อที่นี่แหละแม่จำได้เองงอแงจะเอาแม่ก็เลยซื้อให้ครั้งที่แล้วอ่ะ ห้าสิบเก้าบาท
แม่หายลูกบอล
เดินไปเอาเดินไปเอา มันไม่ลึกเดินไปเลยแม่เฝ้าอยู่ ต้องใจกล้าหน่อยนะ จับจับจับ ไอ้ไทยมาเรียกลูกบอลว่ามานี่
จะลงอันเล็ก พี่ชายลง
อ่ะ พี่ต่อมาหยิบลูกบอลให้น้องหน่อยแล้วลอยเลย เออนั่นแหละ
แต่ว่าวิธีการว่ายน้ำในโรบอกมา
ลูกบอลไปแล้วลูกลูกบอลไปแล้วเล่นลูกบอลกัน แตงกวาเรารับบอลนะมาพี่ต่อโยนไป
ขนาดนี้ยังว่ายได้เลย
แตงกวาเรารับบอล อ่ะรับนะ แตงกวารับเสร็จแล้วโยนให้พี่ต่อ เอออ่ะโยนมาให้พี่ต่อ เก่งมาก
พี่ถึงแป้งนะคะ เฮ้พี่ถึงปลาขุน
แตงกวารับได้พี่ต่อรับไม่ได้แตงกวาก็ต้องหนึ่งแตงกวาก็ต้องศูนย์สิ
อย่าให้โดนนะอย่าให้โดนนะข้างในนะ
พี่ต่อนั่งลงในน้ำสิ
ไปไปกว่านี้ไหวไหม
ขา
ตอนนะคะอยู่
อายน
จากกับพี่มา
เก่งมากแตงกวาฝึกรับบอลลูก เก่งมากพี่ต่อ แตงไทยเดินลงไปเลยลูกมันไม่ลึก มากินลูกชิ้นรอก่อนลูกข้าวผัดยังไม่มา มาเร็ว กว้าขึ้นมา ขึ้นมากินลูกชิ้นรอก่อน แตงไทยอย่าเหยียบโต๊ะสิลูก เดินอ้อมมาดีๆเดินอ้อมมาฝั่งนี้แล้วพี่ต่อแตงไทยเอออ้อมมาฝั่งนี้เดี๋ยวมันเปียก พ่อขาเปิดอันนี้ให้หน่อยค่ะ ว้าว ว้า
ต้มย
ว ว้าวอย่าอย่าน้ำน้ำมันจะกระเด็นลูกอย่าอย่า อ่ะเธอเอาลูกชิ้นไปวางไว้ให้ลูก อ่ะกินเลยลูก มือสกอุ้ยอย่าสะบัดเดี๋ยวมันโดนอาหารลูกอย่าสะบัด อาจารย์จริงจ้ะโมยืนได้อะโมยืนได้จ้ะอาจารย์จริงจ้ะโมยืนได้อะโมยืนได้ โมทวดตัดผมให้โมกลายเป็นเด็กผู้ชายเลย ทวดตัดผมให้ ขา ใช่พรุ่งนี้เปิดเทอมแล้วลูก บรรยากาศดีนะคะ ลูกก็แม่ก็แตงไทยบอกว่าอยากกินกุ้งแม่ก็เลยสั่งข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดกุ้งจานใหญ่เลยกินเลยลูก ร้อนๆกินเลย
มาโมมาหาพ่อมา
เป็นไงกุ้งร้อนใช่ไหมกวา แตงไทยเป่าด้วยนะลูกมันร้อน กินเลยลูกกินเลย กินเลย ยืนกินนั่นแหละเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวมันแค่มันเปียกอ่ะ
แตงไทยทำไมไม่ใช้มือไม่ใช้ช้อนนะลูก
อันนี้ ต้มยำปลาดอลลี่
กุ้งแบ่งพี่เขากินบ้างนะไม่ใช่กินแต่กุ้งกันนะ
ต้มยำกินไหมลูก กินข้าวด้วยนะลูก
กินกุ้งไป
แตงกวากินข้าว พ่อกินเลย ต้มยำลองชิมได้นะลูก เป็นไงอร่อยไหมลูก หิวแล้วสิ อร่อยไหมลูก อืม แตงไทยกินข้าวด้วย แตงไทยกินข้าวด้วย อ่ำ อ่ำ เป็นไงกวากินได้ไหมต้มยำ
แม่ขาเพะ
เผ็ดก็ไม่กินกินข้าวกินข้าวจะได้หายเผ็ด บีโม หลับ
พี่ต่อกลายเป็นจระเข้ใหม่นะ
หลับ คุณแตงกวาเขาบอกว่าแม่ถ่ายคลิปให้หน่อยหนูจะไปเล่นสไลเดอร์ นี่ไง ถ่ายให้แล้วนะ รอดูนะคะว่านางจะออกมาจากรูไหน โอ้โหโอ้โห ลงไปแล้วตุ้ม <laughs> เอาชูชีพไปคืนเลยพี่ต่อ มาเดินแตงไทยเดินไปข้างหน้าสิ เดิน น้องก็อยู่กับแม่ไปเร็วๆเดินไป ขา อะไรนะ ปะปะ ระวังโดนไม้ลูก อู้ดอกไม้สวย ดอกไม้สวยเลยตังโง
แตงไทยมาเร็ว
มีต้นไม้งาด้วย